ฮะ จริงปะ Oh my god
กุศโลBOY ไขกลยุทธ์ลับครับจารย์ เออตึงจัด
ตึง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกุศโลBOYอีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่จะพาไปเจาะลึกเรื่องราวประสบการณ์ insight ของผู้ชาย ที่เพศอื่นๆ หรือผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจนะคะ อ่ะเรียกได้เลยว่าเป็น EP ที่ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็มีข้อสงสัยสิ่งนี้เกี่ยวกับผู้ชายค่อนข้างมากเลยแล้วกัน ทีนี้ก่อนที่เราจะไป พบกันกับแขกรับเชิญนะคะ กลับมาเจอกับดิฉันอีกแล้วค่ะ วิวมินนากฐินทอง รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการกุศโลBOYค่ะ ทีนี้ EP นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น EP ที่อย่างที่ฉันบอกไปนะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยสงสัยมาก เราเนี่ยมักจะเคยได้ยินบ่อยๆ ว่าแบบอุ๊ย เวลาที่ผู้ชายเนี่ยเขาแกล้งเราบ่อยๆเขานู่นนี่นั่นเราบ่อยๆเนี่ยแปลว่าเขาชอบเราหรือเปล่าแต่ topic นี้เนี่ยเรียกเลยว่าจะแตกต่างนะคะ กับ EP ก่อนหน้านี้ที่เป็นการพูดถึงเรื่องของการเข้าห้องน้ำและยังไม่มีวันลืมเลือนนะคะ กับมัสตาร์ดที่แห้งบนขอบฝาชักโครกนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราที่จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการกุ้งกิ้งสมลิงกิ่งแมวกับผู้หญิงกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีฮะ Fresh BGM 17เอ้ย
เฮ้ย ก็ถูกแล้ว
อ่า
อย่าโลกค่ะ
อ่ะ
คุณอย่าโลกนะคะ
เราตื่นเต้นไงเราไม่เคยมาพอดแคสต์อะไรอย่างงี้
เราตื่นเต้น โอ้ my god อะไรใหม่ๆเนอะ
ถูก
โอเคไม่ว่ากันอ่ะแต่ก่อนหน้านี้ที่ฉันได้เกริ่นไปคุณเฟสที่ฉันอยากรู้ว่าเฮ้ยคุณมีแฟนหรือยัง
โสด
อ่ะพูดดีๆนะ
เอ้ยคนข้างนอกเริ่มมองละ
<laughs> ถูกต้องนะคะ ถ้าคุณยังดำเนินรายการต่อไปยันจบ EP นี้ด้วยสถานะโสดดิฉันว่า หลังจากจบรายการนี้ออกไปคุณอาจจะตุยได้ค่ะ
อาจจะมาอีกทีหัวโขกแบบ
ไม่ที
หัวบวมเลยโดนทุบ
<laughs> อาจจะเป็น
เออ
โอเคค่ะ มาว่ากันว่าเรื่องได้เรื่องของการจีบผู้หญิงละกัน เวลาที่คุณจะเข้าไปจีบผู้หญิงสักคนเนี่ย
จ้ะ
คุณเข้าไปจีบเขายังไง
ส่วนใหญ่ก็แกล้งนะแกล้งให้ไอ้นี่ก่อน
แกล้งยังไง
แกล้งให้เขาแบบรู้ว่าเราแบบ ชอบเล่นกับเขาไง
อื้อ
เขินปะ นี่พูดไปเขินไปแล้วเนี่ย
เขิน นี่ขนาดฉันมีแฟนเลยดิฉันก็ยังเขินนะคะเนี่ย แล้วอ่ะอยากรู้ว่าทำไมผู้ชายถึงเลือกที่จะแกล้งผู้หญิง
ก็ผู้ชายมันก็แกล้งกันปกติอะแบบผู้ชายกันเองก็ยังแกล้งกันใช่ไหมก็แบบดูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เข้าถึงได้ง่ายที่สุดปะเพราะว่าผู้ชายมันแกล้งกันมาก่อน พอมันก็เลยพอมันติดมันก็เลยไปแกล้งผู้หญิงมั่ง
อ่ะการที่คุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณเรียนโรงเรียนชายล้วนมาถูกต้องไหมคะ
ถูก
อ่ะทีนี้ฉันสงสัยว่าแล้วในมุมมองของผู้ชายเนี่ย คุณไม่รู้สึกว่าการจีบผู้หญิงอาจจะมีเวอื่นบ้างหรอที่ไม่ใช่การเข้าหาเขาด้วยการแกล้ง
ก็พอเข้ามาอยู่ในมหาลัยเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าเราอาจจะแกล้งเขาเริ่มไม่เหมาะละเพราะว่าเขาจะคิดว่าเราไม่ชอบกันหรือเปล่า
อืม อุ๊ย
เราก็เลยแกล้งกัน
อืม
เราก็เลยเปลี่ยนแหละเพราะแฟนคนปัจจุบันเนี่ย
อืม
เพื่อนก็ช่วย
เพื่อนก็ช่วยจีบ
เพื่อนช่วยจีบเพราะว่า
อืม
เราเนี่ย จีบไม่เป็นละ
จีบไม่เป็น
เพราะถ้าเกิดเราไม่แกล้งเนี่ยเราไม่รู้จะเข้าหาเขายังไงละ
ทีนี้อยากรู้ว่าแล้วอย่างกลยุทธ์ถ้าสมมติว่าอะเพื่อนช่วยจีบอะก็ส่วนหนึ่งแต่การมันก็ต้องมีบางก้าวบ้างแหละที่คุณต้องเลือกที่จะก้าวแล้วจีบเขาด้วยตัวเองถูกไหม
อืม อืม ก็มีบ้าง
ตอนนั้นคุณทำยังไง
โหแต่กว่าที่เราจะไปแกล้งเขาได้เนี่ยเราต้อง
อืม
รู้จักกันมาก่อน
อ่า
เพราะถ้าเกิดอยู่ๆไปแกล้งเนี่ยเหมือนคนบ้าอยู่นะ
ก็จริงนะเหมือนคนบ้าเลยอะ
อยู่ดีเดินไปแกล้งเขาโดนกระทืบ
อ่าก็ถูกก็ถูก
ก็ เท่าที่เคยจีบๆมาเนาะก็
อืม
รู้จักเขาเราก็แบบพยายามเล่นเขาแบบหยอกล้อ
อืม
ตีบ้าง แบบหยิกบ้างผลักบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าไม่ชอบกันหรือเปล่า
อืม
ก็มีบ้างที่ไม่ชอบ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เราชอบเนี่ยเราจะค่อยๆเล่นกับเขาเราไม่เล่นแรง
อืม
อืม
feel แบบทะนุถนอมแต่ให้รู้ว่าแกล้ง
ให้แบบให้เขาจำได้ว่าแบบเราชอบแกล้งเขานะเราชอบเล่นกับเขาอะไรอย่างงี้
อืมแล้วกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นคุณแกล้งไหมคะหรือว่าแสดงให้เห็นชัดเจนเลย
เราก็แบบมีเขาเรียกอะไร แบ่งว่าแบบแกล้งแบบเนี้ยชอบแกล้งแบบเนี้ยเล่น
อืม อืม
แต่ส่วนใหญ่ ก็เล่นแรงตลอด
<laughs> อ้าว
เรามันชายแท้ไง
แล้วแกเออก็ถูกนะแกมันชายแท้แล้วก็ไม่ว่ากันเนอะไม่ว่ากันแต่จำ
อ่า
อ่ะต่อมาต่อมาอยากรู้แล้วอย่างเนี้ยเมื่อกี้เราพูดถึงมุมมองของการที่ผู้ชายเนี่ยจีบผู้หญิงไปแล้วเนอะแต่ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของการที่ถ้าผู้หญิงเริ่มจีบผู้ชายก่อนล่ะ อ่ะอย่างมุมมองผู้ชายอย่างคุณคุณรู้สึกว่าคุณชอบการที่จะเข้าไปจีบผู้หญิงก่อนหรือ
อืม
appreciate กับการที่ผู้หญิงเนี่ยเข้ามาจีบคุณก่อน
ส่วนใหญ่ก็พอเวลามีผู้หญิงเข้ามาจีบอะเราก็แบบ
อืม
เราก็ไม่ได้ชอบเขาเพราะว่า แบบ มันไม่รู้จะทำตัวไงเราชอบไปจีบเขามากกว่า
อืม
เพราะแบบเขาเขินไงแบบมีผู้หญิงมาจีบเรารู้สึกว่า ฮอตพอตัว
ฮอตพอตัวเลย
ค่อนข้างที่จะเฟมัสนิดนึง
Famous oh my god like a fabulous fabulous Miss Fabulous มาก
yeah yeah celebrity
oh my god อ่ะทีนี้แล้วถ้าผู้หญิงเข้ามาจีบคุณอ่ะแล้วคุณอาจจะโอเคไม่โอเคไม่รู้นะแต่เข้ามาด้วยการแกล้งคุณคืน
อืม ก็เอ้ยก็รู้สึกว่า อาจจะสินเสมอกันอยู่นะแบบว่าก็ดูแบบน่ารักดีแบบเขาเข้ามาแกล้งแต่ว่า ต้องคิดก่อนว่าพอผู้ชายมันแกล้งกันเป็นปกติไง
อืม
ถ้าเกิดผู้หญิงเข้ามาแกล้งเนี่ย เขาหมั่นไส้เราหรือเปล่า
อืมอ่ะอย่างถ้าสมมติดิฉันแกล้งคนอย่างนี้อุ้ยคุณเฟส
เอ้ยเจ็บ
เจ็บ
ตีทำไม
<laughs> อ่ะอย่างเงี้ยคุณรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ก็เล่นนะเพราะว่ามัน
แสดงว่า
จะแบบ มันจะมีแบบบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเล่นแกล้งเนี่ยเขาชอบเราหรือเปล่า
อืมแสดงว่าการที่แกล้งกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะชอบกันเสมอไปเนอะ
อืม
แต่ผู้สำหรับผู้ชายเนี่ยแปลว่าเสมอไปไหมอย่างถ้าบางทีคุณตีดิฉันคืนอ่ะอย่างนี้ก็อาจจะแปลว่า คุณไม่ได้ชอบไม่ชอบดิฉัน
หมั่นไส้ไงหมั่นไส้ อืม
เข้าใจได้ค่ะ
อืม
ไม่ว่ากันแต่จำนะคะ
เพราะเราก็แกล้งกันตลอดนะฮะ
โอเคทีนี้อยากรู้ว่าเวลาที่ถ้าพวกคุณเนี่ยมีปัญหาหรือต้องการปรึกษาเรื่องความรักเนี่ยปกติผู้ชายเขาคุยกันไหมเพราะว่าอย่างมุมมองของผู้หญิงเนี่ยจะเรื่องอะไรก็ตาม
อ่า
จะเล็กจะใหญ่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยกลุ่มไลน์เนี่ยเป็นสถานที่แรกเลยที่เราเลือกที่จะปรึกษาเพื่อนเด้งแชทตึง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 
อืม
ถ้าเป็นพวกคุณล่ะ
ส่วนใหญ่ผู้ชายก็ ไม่ค่อยจะถามนะแต่แบบจะมีเพื่อนสนิทที่แบบจะมีแบบเข้ามาถามเรื่อยๆแบบชอบไปถามเพื่อนสนิทมากกว่าแบบคนสองคนอย่างเงี้ยแบบปรึกษาปัญหาความรักแบบ
อืม
ปรึกษาว่าเอ้ยชอบคนนี้ทำยังไงอะไรยังไงอย่างนี้
อืม
แต่แบบไม่ได้มีแบบเข้าไปคุยถึงขั้นกลุ่มไลน์ขนาดนั้น
แสดงว่าคุยกันแค่กับคนสองคน
ใช่แบบคุยส่วนตัวมากกว่า
แล้วก็มักจะเป็นคนเดิมๆด้วยถูกไหมที่เราสนิทใจด้วย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องนะจ๊ะ
โอ้เป็นมุมมองใหม่ๆเพราะว่าอย่างดิฉันเนี่ยเวลาที่เกิดปัญหาเรื่องความรักหรืออะไรใดๆเอ่ย เพื่อนดิฉันจะ10 20คนทุกคนต้องรับรู้ทั่วถึงกันหมดแล้วเวลาที่ผู้หญิงเข้ามาจีบเนี่ยคุณรู้ตัวไหมว่าเขาเข้ามาจีบคุณ
อ่ะถ้าเกิดพูดไปก็จะดูรู้สึกว่าเรามั่นหน้าหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดเราบอกว่าเรารู้
อืม
แต่เราก็รู้บ้างเพราะว่า มันมีเขาเรียกอะไรเซนส์บางอย่างเนาะที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เล่นอย่างเงี้ยเข้าหาอย่างเงี้ยชอบหรือเปล่า
อืม
แต่ว่า เราก็ไม่อยากมั่นหน้าไงว่าเรารู้ไง
อืม
เก็ตปะ
เก็ต แสดงว่าคุณก็พอที่จะมีเซนส์บางอย่างในการรับรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามาหาเราด้วยจุดประสงค์ที่ว่าจีบหรือ make friend
อืม อืม
หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ได้แต่วันหนึ่งอาจจะรับรู้ความรู้สึกบางอย่างใช่ไหมเป็นออร่าเหมือนที่ปล่อยออกมาว่าหุยเราสัมผัสได้ว่าจากตอนแรกที่เราเป็นเพื่อนกันตอนนี้มันเริ่มมากกว่าเพื่อนแล้วถูกไหม
อืม อุ้ยเขิน
ถูกไหมคะ
ถูกจ้ะ
ถูกต้องเอ้าแสดงว่าคุณก็รู้ว่าสิว่าผู้หญิงเขารู้สึกหรือเขาแสดงออกยังไงถูกไหม
อืม
แล้วเวลาแฟนงอนเนี่ยรู้ไหม
ไม่
อืม เป็นเรื่องที่น่าสงสัย กันเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะคุณผู้ฟังว่าทำไมผู้ชายเนี่ยถึงไม่รับรู้นะคะว่าเวลาเราโกรธเนี่ย
ไม่คือบางทีเวลาแฟนงอนเนี่ย
อืม
คือเราไม่รู้ไงว่าเขางอนเรื่องอะไรเพราะแบบ มันแบบ มันเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วแบบบางเรื่องเราแบบเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เขาไม่โอเคอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงว่าเขางอน
อืม อ่ะแล้วคุณรู้ตัวไหมว่าแฟนคุณงอนเช่นถ้าสมมติว่า แฟนคุณนั่งเงียบๆนิ่งๆคุณเริ่มระแวงแล้วไหมหรือว่าคุณจะสัมผัสได้จากออร่าบางอย่างดำๆที่มันออกมาจากตัวเขา
คือกลัวก่อนเรากลัวแล้วเราถามเลยเป็นไรหรือเปล่า
กลัว อืม
เพราะเมื่อเช้าก็เพิ่งจะถามกันไปนะฮะ
โอ้ สดๆร้อนๆ ทีนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันพอหอมปากหอมคอได้รับรู้ไปแล้วเนอะว่าผู้ชายเนี่ยเขารับรู้นะคะผู้หญิงอย่างเราว่าเราไปจีบเขาเนี่ยแล้วก็ขอให้รับรู้ไว้นะคะว่าบางทีที่ผู้ชายแกล้งเราเนี่ยบางคนอาจจะชอบจริงบางคนอาจจะหมั่นไส้เราจริงเนอะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ ใดๆก็เป็นกลยุทธ์ของแต่ละคนละกันว่าจะจีบยังไงจะเข้าหากันอะไรยังไง ก็แบบว่าคุณผู้ฟังทั้งหลายนะคะ จะนำสิ่งนี้ที่ได้รับฟังกันในวันนี้ ไปปรับใช้แล้วก็เป็นเลสเสน่ห์ของคุณในการที่จะเข้าหาใครบางคนไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณเฟสมากๆเลยนะคะ ที่มาให้คำปรึกษากับเราขอบคุณค่ะสำหรับ
ขอบคุณฮะ
EP หน้านะคะ เราจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่องต่างๆ นานามากมายอีกเช่นเคยของผู้ชายที่ผู้หญิงอย่างเราหรือเพศอื่นๆ ไม่มีทางเข้าใจเขานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ กับรายการกุศโลBOYค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฮะจริงปะ Oh my god.
กุศโลBOY ไขกลยุทธ์ลับครับจารย์ เออตึงจัด
ตึงจัด